ตอนนี้น้าโรจน์อยู่ที่ อำเภอเชียรใหญ่นะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาดูนะครับว่า ปลาแห้งนะครับ ปลาแห้ง ถ้าเราผ่านมาทางนครศรีธรรมราชผ่านมาเชียรใหญ่นะครับ มาถึงเชียรใหญ่เนี่ยก็จะมีร้านปลาตรงนี้เป็นระยะระยะนะครับ ก็เป็นปลาตากแห้งนะครับ ปลาแห้ง ดูแล้วแบบ นะครับ นอกจากปลาตากแห้งเราก็จะมี ไตปลานะครับ มีไตปลา มีน้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็กะปินะครับ มีกะปิแล้วก็น้ำตาลสดนะครับ น้ำตาลสด มีน้ำตาลสดนะครับ ก็ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถว ทางนี้นะครับ ใครที่มีโอกาสผ่านมานะครับ ทางเชียรใหญ่นะครับ ก็ลองแวะดูได้นะครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้ตากแห้งแล้วนะครับ นี่ตากแห้งแล้ว อันนี้เป็นหัวปลาอะไรครับ หัวปลาช่อนนะครับ ตากแห้งนะครับ
ให้แล้วนะ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ ดูครั้งต่อไป อย่าลืมนะครับที่สำคัญอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปว่า น้าโรจน์จะพาไปดูอะไร ไปกินอะไรอร่อยๆที่ไหน ไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ใช่ไหมคะ